สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กับผมนายเอกพาลุยนะครับ คลิปนี้นายเอกพามา นี่ครับ มาเก็บผักฮี่ครับทุกคน
ที่ทางทางใต้เขาเรียกผักอะไรนะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน ทางใต้ไม่รู้เขาเรียกผักอะไร
เต็มเลยเนาะ
นี่ครับ ยอดสวยมากเลย เต็มเลยครับทุกคนนี่
เด็ดไปวางสวนแล้วนะ
เด็ดไปบางส่วนแล้ว ไม่รู้จะเอาได้อีกไหมข้างบนนู้นนะนี่ครับ โอ้เยอะมากเยอะมากนี่ครับ เต็มเลยครับทุกคน
คุณเด็ดไหมเดี๋ยวเขาถ่ายให้
เด็ดเลย
เด็ดโน้มโน้มมันไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวโน้มกิ่งลงให้เอาเดี๋ยวโน้มให้อ่ะเดี๋ยวโน้มให้คุณเด็ดนะ อืม
เอานะ
อืม เด็ดเลย
ดูนะไม่อยากเด็ดนั่น
ยาง <laughs>
ยอดสวยๆนะ
ใช่ ยางมันเยอะ ไม่อยากเด็ด เดี๋ยวเล็บ เล็บเหลืองหมดนะ
ดำไหมไม่เหลืองนะ
<laughs> ใช่
เอากองไว้นี่ก่อนเนาะ
เอากองไว้ก่อนก็ได้ เต็มเลย ดู
สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
ดูเลยเด็ดโพะโพะโพะสวยมากเลยอะ
อืม เต็มเลย
แต่ว่ามันบานใกล้หมดแล้วเนาะ
ใช่ บางต้นก็บานหมดแล้ว อืม เต็มเลย เยอะมากเลยนี่ทุกคน
อันนี้เอาไหมเอาเลยเนาะ
เออ เอาไปเดี๋ยวมันก็บาน
โอ้เด็ดดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยคุณ
อืม อืม
เนี่ย
เต็มเลย
โอ้อันนี้ยอดใหญ่มากเลย
เออ แกงใส่ซี่โครงหมู
นั่นนี่
อร่อย เดี๋ยวไปแวะซื้อซี่โครงหมูมาแกง นี่ นี่อีกยอดหนึ่งนี่
ไหน
นี่
อันนี้ก็
เออ มันก็ได้นะนี่ด้วยเออ
นี่ก็เอาได้เนาะ โอ้
เต็มเลย
ยอดกำลังมันจะโป่งเต็มเลยนี่
ไหน อืม เต็มเลยเนี่ย
มาตรงนี้
โอ้ นี่ก็เต็มเลยทุกคน นี่ครับ เต็มเลยเนี่ยครับ
ใช่หมดเลย
โอ้ย
อะไร
<laughs> ใช่หมดเลยเนี่ย เต็มเลยครับทุกคน นี่ครับ เยอะมาก
ดึงแล้วนู่นดึงทางนู่นอ่ะ
เดินตรงไหน เออ
ถ่ายดูดิเต็มเลยอ่ะโอ้โหเยอะมากอ่ะ
โอ้โห นี่ครับทุกคน เต็มเลย
ทำไมตอนนั้นเรามาต้นนี้ไม่เห็นนะ
มันก็แล้วแต่จังหวะนั่นเลย
มันยังไม่ออกอ่ะเนาะ
ใช่
ไม่เลยยังไม่เห็นนะนี่ทุกคนเยอะมากแล้วก็สวยด้วยนี่ดูละ
เยอะมากเยอะมาก อืม ใช่
สวยมากเลยอ่ะไอ้ที่กำลังที่จะบานนี่ก็เยอะมากเลยเนาะ
เต็มเลย อืม
อันนี้เอาได้ไหมเอาได้
เอาได้ เอาเลย อืม ข้างบนเนาะ เดี๋ยวดึงลงมาให้
ลองไว้หน่อยนะ
ดึงลงมาให้เอานี่ เด็ดเลย
เด็ดเลย
ได้ไหม
ได้ได้
อ่ะ
หืมทางนี้
อืม เต็มเลยนะ อะไรจะเยอะขนาดนี้
เออต้นกิ่งเดียวนะนี่
ก็ต้นใหญ่ไม่ใหญ่นะดู
เนาะ อันนู้นข้างนั้นบานหมดแล้ว
เนี่ย ต้นเนี่ย ทั้งต้นเลยเนี่ย <laughs> นี่แค่กิ่งเดียวนะเนี่ย
เสียมาแล้วข้างนั้น
กิ่งที่ยื่นมาทางนี้เนี่ย กิ่งเดียว เต็มเลย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอากล้องไปตั้งก่อนเนาะ
เมื่อย
ตั้งกล้องก่อนเนาะ
เออหาที่ตั้งอุ้ย
เดี๋ยว มา
ไปเอาถุงมาละ
เด็ดเลย
โอ้
เดี๋ยวโน้มให้ นู่นข้างบนนู่นเต็ม
แม่ ไม่ยอมเสียสละโน้มแต่ไม่ยอมเบียด
<laughs> ก็จะดึงลงมาให้ไง เจ็ดเอาเดี๋ยวหาว่าไม่ช่วย
<laughs> กรอบมากเลยเนาะตุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
หาว่าไม่ช่วยอีกเดี๋ยว ช่วยเด็ดหน่อยก็ได้
สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็น
เอาเอาติดติดติด
โอเคไปนะ โอ้ยางเต็ม
อะไรข้างหลัง
ยางเต็มเลย ได้เยอะอยู่เนาะ
เยอะ
อ๋อ
โอ้เต็มเลยนี่
เต็มเลย
อันนี้กำลังสวยเลยนี่เด็ดเลย
นี่อีกกองนึง
ตากล้องมาไม่ทัน
<laughs> อืมเยอะเยอะ
เด็ดซะก่อน
เต็มเลย
สวยมากเลยอ่ะ พอแกงอย่างนี้
โอ้ยเหลือเฟือ <laughs> เยอะขนาดนี้ แกงใส่กระดูกหมู ใส่ซี่โครงหมู
อันนี้อันนี้มันเปรี้ยวเนาะ
อร่อยมาก อืมแต่ไอ้สีส้มๆแบบนั้นนะมันจะ
แต่แบบนี้มันจะเปรี้ยว
แดงๆนะมันจะเปรี้ยวใช่ ต้องใส่ผสมไป เวลาแกงก็อร่อย
อร่อยอร่อยเวลาแกง
อืม โอ้สุดยอด
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
เนาะถุงเบ้อเร่อเลย นี่ครับทุกคน เข้ามาในป่าได้ของกินเฉย <laughs> ได้ของกินเฉยเลย นี่เดี๋ยวไปใส่แกงใส่กระดูกหมู โอเคครับ คลิปนี้ก็มาเด็ดผักฮี่กันนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จัดไปครับผม